สวัสดีครับผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมานะครับ มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะตรงกับวันพุธแรมสิบห้าค่ำเดือนแปดปีเถาะ ดาวราหูเป็นสีนทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมีสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีกสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่สามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีตุลนะครับในราศีตุลมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนอริดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันอาทิตย์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนวินาศดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีธนูจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันเสาร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีธนู ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนมรณะดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นสี่กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็นสิบกับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกันสามราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีเมษในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีเมษจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีมิถุนในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเล็งลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกินสามตำแหน่งนะครับก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินและก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ และในบรรดาราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคทั้งหมดราศีเมษจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีกหกราศีนะครับก็คือราศีพฤษภราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมังกรนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือให้ทำบุญปล่อยชีวิตปลาไหลครับ ถ้าเป็นปลาไหลตัวเล็กให้ปล่อยสิบตัวแต่ถ้าเป็นปลาไหลตัวใหญ่นะครับให้ปล่อยสองตัวและเมื่อทำบุญปล่อยชีวิตปลาไหลเรียบร้อยแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ